ช่วงล่างบางรุ่นนะครับ ก็ดังไม่หายนะวิ่งไป กุ๊ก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 ครับ ตอนแรกก็ ลูกหมากกันโคลงนะครับ ลูกหมากกันโคลงไอ้ลูกยางกันโคลง ขันไม่แน่นนะครับ ไอ้พวกนี้ ส่วนมากช่างเขาขันพอดีใช่ไหมครับ พอเราใช้ไปปุ๊บกระแทกบ่อยลูกยางยุบคราวนี้น็อตหลวมนะน็อตหลวมก็วิ่งไปหลุดหาย เนี่ยข้างนี้ก็ เกือบจะหลุดหายนะครับก็ง่ายหน่อย ไอ้ข้างนี้หลุดหายไปแล้วครับ ไอ้ข้างนี้หลุดหายไป ข้างนี้หลุดหายไปครับก็เลยต้อง อะไรนะ ตะไบนะตูดมันก็หลุดหายไปมันก็กระแทกครับปักปักปัก ปลายเกลียวก็เยินครับตะไบแต่ง30 องศานะครับ ก็ใส่น็อตได้ ไม่ต้องซื้อกล่องใหม่ ก็ เสียงก็ยังไม่เงียบวิ่งไป ทางเรียบๆก็ไม่เป็นไรนะทางคอนกรีตกุ๊ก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  โชคเชือกก็ดีบางรุ่นเขาก็จะงัดนะบางรุ่นก็จะงัดขึ้นนะ งัดขึ้นใช่ไหมแต่รุ่นนี้มันไอ้กันโคลง มันดีดนะครับ มันดีดลงครับเราต้องงัดที่ตรงนี้เลย งัดตรงลูกหมากเลยครับ เนี่ยหลวมโคกเลย ตึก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 นะ ไอ้ข้างนี้ ไม่หลวม ข้างนี้ไม่หลวมครับ ข้างนี้ไม่หลวมแน่น ไอ้ข้างนี้ถ้าจะ ตกหลุมบ่อยกว่า ข้างนี้หลวมเยอะเลย เนี่ย ข้างนี้รวมเยอะ ดึกดึกดึกเลยนะ ก็ บางทีสาเหตุก็ เสียงคล้ายๆกันนะครับ อาการเสียงคล้ายๆกันแต่คนละตัวก็มีนะครับ ก็ปวดเหตุเลยครับ ก็ต้องอะไรนะ ต้องเช็คดีๆนะครับบางทีเปลี่ยนไปก็ไม่หายครับ ไม่หายก็ เสียตังค์อีกครับ เสียตังค์ไม่หายนี่ก็ปวดหัวครับ อันนี้ก็ต้องลองเปลี่ยนนี่ครับแต่ก็โช้ค เปลี่ยนโช้คก็โช้คไอ้สปริงนะครับที่เป็นสปริง ไอ้พวก โช้คอัพที่เป็นสปริงนะครับเราจะไม่สามารถใช้น้ำมันหรือกึ่งแก๊สได้นะเพราะว่า กึ่งแก๊สนี่อาจจะใช้ได้แต่ก็ยังอ่อนนะครับเพราะว่าสปริงนะครับ สปริงมันทำท่าหน้าที่รับหนักครับ มันไม่เหมือน torsion bar นะ torsion bar ก็ยังนุ่มนวลนะแต่สปริงมันจะดีดนะครับ สปริงมันจะดีด ตึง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 อย่างเงี้ยนะครับ ดีด ถ้าเราใช้โช้คน้ำมันมันรับไม่ทันนะน้ำมันมันรับสปริงไม่ทันมันก็จะงอนเงนนะวิ่งไปก็เลื้อยนะครับ แต่ถ้าโช้คแก๊สอ่ะ มันสามารถรับสปริงมันจะดีดนะครับรับน้ำหนักแต่มันเด้งครับ เด้งดีดแก๊สมันก็จะสามารถจะรับทันนะครับ รับปฏิแรงปฏิกิริยาได้ไวกว่าน้ำมันนะครับ น้ำมันถูกจริงนะครับ คู่ 2-3 พันนะถูกจริงแต่ว่า โช้คแก๊สแพงนะครับแต่แน่นอน ก็ ยี่ห้อ ไอ้ญี่ปุ่นที่ใช้กันทั่วไปนะยอดนิยมนะครับนั่นนะครับ ถ้ารถเก๋งธรรมดาก็ ใส่ด้วยก็ 3-4 พัน 5,000 นะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งใหญ่ก็ เราก็เป็นต้นละ 5,000 นี่ก็ประมาณนั้นแหละครับ 4-5 พัน 6,000 เนี่ยครับปัญหาโลกแตก ก็ ตรวจเช็คใช้ดีก็ถอดมาตรวจเช็คเป็น โยกโยกดูเป็นตัวตัวนะครับ ก็จะ ได้ตัวที่ดังที่สุดบางทีมันรวมหลายตัวนะแต่ลูกค้าก็น้อย เราก็ต้องเลือกไอ้ ที่มันแย่ที่ไอ้ที่ตัวที่ดังนั่นแหละครับ เพราะบางทีมันรวมหลายตัวแต่ดังไม่กี่ตัวนะ แต่ถ้าเป็นพวกกระบาดก็ กระบะเผาก็ควรจะเปลี่ยนหมดนะครับรถกระบะมี3ตัวก็ควรจะเปลี่ยน3ตัวนะครับ เพราะว่าบางคนก็เปลี่ยนทีละตัวก็ไม่หายครับ